เมื่อคนที่มีคู่หรือคนที่รักอยู่แล้ว แต่กลับไม่ได้มอบความรักไว้ให้เพียงแค่คนคนเดียว โลกหลายใบ ความสุขที่เราได้นั้น มันคือเสน่หาชั่วข้ามคืน หรือกลับกลายเป็นการสร้างความขมขื่นชั่วนิรันดร์ เมื่อความรักมันไม่เหมือนเดิม เราเองก็มีสิทธิ์ที่จะหาคนที่ดีกว่าเดิม ใช่ไหม ค้นหาคำตอบ ปรับมุมมองใหม่ ไขคุณค่าของชีวิตที่ซ่อนอยู่ภายใต้ปัญหาเหล่านี้ไปพร้อมกัน โลกหลายใบคือลักษณะของคนที่มีพฤติกรรมคบซ้อนหรือนอกใจคนรัก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนในสังคมส่วนใหญ่ยังไม่ให้การยอมรับ
โอ้เอาจริงๆการนอกใจไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำค่ะ
คนสองคนรักกันจริงก็ไม่น่าจะควรไม่ควรมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับ
ผมคิดว่าแบบเหมือนมันเป็นการที่แบบหักหักหลังใครสักคนหนึ่งอะครับประมาณนั้นอะครับคือแบบเราเชื่อใจกันแล้วเรามาหักหลังกันแบบนี้มันมันก็ไม่ใช่อะครับ
จริงๆไม่ควรไม่ควรเกิดขึ้น กับ กับใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่รักเดียวใจเดียวมันมันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่าผัวเดียวเมียเดียวไม่เคยจะล้าสมัยหรือว่าเป็นสิ่งที่โบราณความสัตย์ซื่อควรเป็นพื้นฐานในชีวิตสมรสของทุกครอบครัวค่ะ
ก็เป็นเรื่องของ ความรัก ที่ยังไม่พอนะครับ ถ้าเรารักคนที่เรารักเพียงพอแล้ว เราก็จะไม่สามารถไปรักคนอื่นได้
ก็มันก็ก็คงไม่ใช่สิ่งที่ดี ถ้าถามว่ามันก็มีอยู่ไหมในสังคมมันก็มันก็คงมีอยู่
เราอาจต้องลองย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้น ถึงการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของการมีคู่ครองเพียงคนเดียว โดยได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมชาติตะวันตก แต่หากเราลองมองดูในช่วงเวลานั้นจริงๆ คนที่สามารถมีคู่ครองได้หลายคน ก็เป็นเฉพาะเพศชายเท่านั้น หากเป็นเพศหญิง ก็จะถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นหญิงแพทย์สยา แต่ในปัจจุบันนี้ปัญหาการคบซ้อนหรือนอกใจยังสามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศหลากวัย ทั้งบุคคลธรรมดาหรือมีชื่อเสียง แม้แต่บางคู่ที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ หรือผูกพันแต่งงานกันแล้วก็ตาม ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่สามารถเกิดปัญหาการนอกใจได้ทั้งนั้น ซึ่งผลกระทบนั้นไม่ได้เกิดเพียงแค่กับคนหรือสองคน แต่มันยังกระจายเป็นวงกว้างไปสู่คนรอบข้าง บ้างก็ขึ้นโรงฟ้องศาล แต่ที่หนักสุดก็ถึงขั้นทำลายชีวิตกันเลยทีเดียว จากที่เราได้เห็นตามข่าวในสื่อต่างๆ การคบซ้อนและนอกใจของประเทศไทยนั้นถือว่าติดอันดับ สี่ ของโลก โดยมีอัตราการนอกใจถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งพบว่าคู่รักที่แต่งงานกันแล้วเคยนอกใจอย่างน้อยหนึ่งครั้ง โดยเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้คนเรานอกใจนั้นมี ห้า สาเหตุด้วยกันคือ หนึ่ง ไม่มีการผูกพันทางอารมณ์ สอง มีความต้องการที่สวนทางกัน สาม มีปัญหาเรื่องการรักษาความสัมพันธ์ระยะยาว สี่ หมด passion หรือการหมดใจ ห้า รักแท้ แท้ใกล้ชิด การคบซ้อนและนอกใจกลายเป็นปัญหา โดยสามารถเชื่อมโยงกับสถิติการหย่าร้างในประเทศไทย ภายในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา มีคนไทยจดทะเบียนหย่าร้างมากกว่า หนึ่งล้านสามแสนคู่ นี่นับเฉพาะแค่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่มมากขึ้นกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คู่ และหากเราลองวิเคราะห์ตัวเลขนี้ดู ถ้าหนึ่งครอบครัวเท่ากับพ่อ แม่ ลูก เท่ากับว่ามีคนที่ได้รับผลกระทบเป็นจำนวน สามล้านเก้าแสน คน อย่างน้อยเป็นประมาณ หรือคิดเป็นเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งหมด นอกจากนี้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าพบความรุนแรงในครอบครัว โดยในปี สองพันยี่สิบ มีข่าวฆาตกรรมในคู่รักมากถึง สามร้อยยี่สิบสาม ข่าว คิดเป็น ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของข่าวความรุนแรงในครอบครัวทั้งหมด สาเหตุหลักมาจากความหึงหวง ขาดสติ เนื่องจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้ยาเสพติด
ครอบครัวในมุมมองของคริสเตียนนะคะก็ถือว่าเป็นหน่วยเล็กๆที่สำคัญมาก เพราะว่าการเป็นครอบครัวมันจะมีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือคำว่า commitment หรือพันธสัญญาการผูกพัน เราอ่านปฐมกาลเราจะรู้เลยใช่ไหมคะว่าเหตุฉะนั้นผู้ชายจึงละจากบิดามารดาแล้วไปผูกพันอยู่กับภรรยาแล้วเขาทั้งสองก็จะเป็นเนื้อเดียวกันคำว่าเนื้อเดียวกันในภาษาอังกฤษก็คือ one flesh flesh ที่แปลว่าเนื้อเนื้อเดียวกันมันเป็นการสื่อความหมายถึงการเปิดเผยชีวิตต่อกันนั่นหมายความว่าเราพร้อมที่จะเปิดตัวเองกับอีกคนหนึ่งในขณะเดียวกันมันต้องมั่นใจว่าเมื่อเราเปิดแล้วคนนั้นจะรักเราจริงๆรักในความเป็นเราเขาไม่จำเป็นต้องรักทุกอย่างที่เป็นเราเพราะบางอย่างในตัวเราก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้น่ารักด้วยแต่เรามั่นใจเพียงพอว่าเขาจะรักเราจริงๆด้วยความจริงใจแล้วเดินไปด้วยกันสุขทุกข์ไปด้วยกันยิ้มหัวเราะไปด้วยกันอีกคนหนึ่งเจ็บเราเจ็บด้วยนั่นคือหลักที่พระเจ้าทรงให้มาเคยตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าทำไมพระเจ้าถึงอยากให้มีสามีเดียวภรรยาเดียวมีหลายๆคนไม่ได้หรอมีคนมารักเราเยอะๆน่าจะดีกว่าไหมแต่เนื่องจากว่าหลักของพระเจ้าเนี่ยถ้าพระเจ้าบอกว่าสามีภรรยาเดียว one flesh คือเนื้อเดียวกันมันคือความแฟร์ก่อนนะคะผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งมันคือความยุติธรรมอะความเท่าเทียมอะที่พระเจ้าให้เมื่อมันไม่ได้เป็นหลักนี้ปุ๊บแล้วเราลองทำให้มันผิดกฎสมมติว่าผู้ชายหนึ่งนะคะต่อผู้หญิงห้าคนด้วยธรรมชาติเนี้ยยังไงมันก็จะมีการเปรียบเทียบเพราะการที่ผู้ชายหนึ่งคนจะรักผู้หญิงห้าคนเท่ากันเนี่ยยากยังไงมันจะมีความถูกอกถูกใจที่แตกต่างกันในพระคัมภีร์ก็เหมือนกันนะคะที่ผู้ชายมีศักยภาพในการจะเลี้ยงดูผู้หญิงได้หลายๆคนแต่มันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งความอิจฉากันในหมู่ภรรยา การพยายามอยากเป็นที่หนึ่งเป็นที่รักมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วพอมีลูกก็สังเกตว่าลูกก็ทะเลาะกันด้วย มันหนีไม่พ้นสำหรับการถูกเปรียบเทียบ มันหนีไม่พ้นที่เราอยากเป็นที่รักเป็นที่หนึ่ง ที่เราอยากเป็นคนมีคุณค่า ที่เราอยากเป็นคนที่สำคัญ โดยเฉพาะความสัมพันธ์แบบนี้ ถ้าเราไม่สามารถกลับมาเป็นเท่าเทียมหนึ่งต่อหนึ่งได้เมื่อไหร่ ปัญหาสังคมและปัญหาชีวิตคู่ ยังไงก็ยังอยู่ในโลกใบนี้อีกนานค่ะ
ถ้าหากผู้ชมชอบในคอนเทนต์ของเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารทุกช่องทางของเรา และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ของเรานะครับ แม้ว่าในปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์คู่ของเรากำลังไปได้สวยงาม หรือกำลังประสบปัญหาการใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ก็ตาม สิ่งที่จะสามารถเข้ามาแทรกจนทำให้เกิดปัญหาโลกหลายใบ ก็เพราะมีปัจจัยสนับสนุนอย่างเทคโนโลยีการสื่อสารและเครื่องมือต่างๆในปัจจุบันที่ทำให้เรานั้นสามารถเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะวิธีที่เข้าหาเพศตรงข้าม กลายเป็นว่าเราเองยิ่งมีตัวเลือกสามารถเปรียบเทียบกับคนที่เรากำลังคบอยู่ มันเลยเกิดการเผลอใจ แบ่งหัวใจให้ใครอีกคน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของปัญหานี้นั้น คือการที่บางคนอาจจะมีแนวคิดหรือค่านิยมที่บิดเบี้ยว อย่างการชอบมีกิ๊ก ชอบคบซ้อน หรือชอบมีความรักทีเดียวหลายๆคน ยิ่งสลับร่างกันอลหม่านก็ยิ่งสนุกเป็นต้น แล้วแบบนี้เราจะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้กับตัวเรา หรือคนใกล้ตัวได้อย่างไร
ไม่มีสิทธิ์ เพราะเมื่อเขามีคู่เขาต้องคอมมิชเมนต์เขาต้องมีความตั้งใจที่จะรักษาความซื่อสัตย์ในชีวิตคู่ของเขาไว้ เพราะเขาได้ตัดสินใจแล้ว
คนเรามันมีเหตุผลหลายประการที่ถ้าเกิดตัวเองความต้องการของตัวเองอยากทำ ก็อาจจะหาเหตุผลพวกนั้นน่ะมาใช้ เพื่อที่จะทำ
ไม่มีสิทธิ์ค่ะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะนอกใจ ถ้าเกิดจะทำอย่างนั้นได้คือเราควรจะต้องแบบเหมือนแจ้งคู่ของเราอะค่ะ ให้เรารับทราบตรงกันแล้วก็ยินยอมพร้อมกันก่อนที่จะทำแบบนั้น ถ้าเราทำโดยพลการก็เอ่อคิดว่าเขาไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นค่ะ
แต่ละช่วงเวลามันต่างกัน ดังนั้นเนี่ยในแนวโน้มของค่านิยมไม่แปลกใจนะคะที่จะเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมของคนแต่ละช่วงเวลาช่วงยุค เราเลี้ยงงูพิษเหมือนกับเลี้ยงสัตว์ที่ไม่มีอันตราย มันเลี้ยงต่างกัน เช่นเดียวกัน ถ้าเราเอาค่านิยมที่มันเคยเป็นอันตรายมาบอกว่ามันไม่อันตราย แต่จริงๆมันมีผลกระทบแน่ๆจากค่านิยมที่ผิด มันก็จะเต็มไปด้วยปัญหาสังคมที่ไม่เคยจบสิ้น เราทุ่มเทเราลงทุนกับบางเรื่องที่เราอยากเก่ง แต่น่าแปลกไหมคะว่าเราอยากมีชีวิตคู่ที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ แต่เราไม่ได้ลงทุนกับการศึกษาเรื่องชีวิตคู่เลย ปัญหาของชีวิตคู่หลายอย่างคือมันมาจากการรู้สึกผิดหวัง ว่าเราแต่งงานผิดหรือเปล่าใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเราเลือกคนผิดไหม พอเจอข้อเสียของคู่ชีวิต ก็ไม่อยากพูดไม่อยากแก้ แล้วก็ไปมองหาคนอื่นที่คิดว่าดีกว่า มันก็จะส่งผลต่อเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ แต่อยากให้คิดแบบง่ายๆเลยว่าทุกคู่มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกัน ดอกไม้แต่ละดอกไม้เนี่ยมันมีเอกลักษณ์ที่ดีที่ทำให้คนชอบ บางครั้งน่ะการเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆมันไม่ใช่คำตอบ ตราบใดที่คุณยังมีรากปัญหาอยู่ คนเดียวที่คุณแต่งงานน่ะคือคำตอบสุดท้ายก็ได้ แต่คุณต้องมารื้อฟื้นความรู้สึกดีๆต่อกัน หารากปัญหาให้เจอว่าทำไมเราไม่พอใจคู่ของเรา อย่าให้ปัญหาเป็นปัญหาตลอดไป แต่ให้ปัญหาเป็นบันไดให้เราเติบโตขึ้นไปด้วยกันค่ะ
คำสัญญาที่จะซื่อสัตย์ต่อเขาและเธอ ทั้งในยามทุกข์และยามสุข ทั้งในเวลาป่วยไข้และยามไม่สบาย จะรักและยกย่องให้เกียรติกันและกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช้สอนคู่รักในพิธีสมรสเพื่อย้ำเตือนให้จดจำในสิ่งที่คู่ชีวิตควรปฏิบัติต่อกัน ไม่ว่าตอนนี้คนที่อยู่ข้างเรานั้นจะเป็นแค่แฟนหรือสามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้ว ก่อนคิดที่จะมีโลกหลายใบ เพียงเพราะคุณคิดว่าจะพบความสุขอยู่ในโลกใบอื่น อยากให้คุณลองทบทวนว่าเส้นทางของชีวิตคุณนั้น อยากที่จะค้นหาโลกใบใหม่ต่อไปเรื่อยๆ หรือผูกพันชีวิตกับคนที่เรารักไปจนนิรันดร์